สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์
สวัสดีครับผมและวันนี้เรามาต่อจากหัวข้อในอาทิตย์ก่อนนะครับ นั่นคือการเพิ่ม productivity ในการทำงาน 300% ด้วย 8 เทคนิคนี้นะครับ ซึ่งในอาทิตย์ก่อนเนี่ยเราได้พูดถึง 4 เทคนิคแรกไปแล้วนะครับ ผมทวนให้นิดนึงก่อนที่เราจะไปอันที่ 5 6 7 8 ในวันนี้นะครับ อันแรกก็คือการ clear state นะครับ ตั้งสติตัวเองก่อน start นะครับ 2 ครับคือการสร้างถังความคิดนะครับ หรือระบายความคิดลงไปใน A4 หรือว่าเขียนเป็น mind map ใน whiteboard นะครับ3ครับคือการจับกลุ่ม A B C D E นะครับ ซึ่งเป็นการจัดระดับความสำคัญนะครับ ใครไม่เคยฟังก็แนะนำให้กลับไปฟัง EP ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันที่4ครับคือการเลือกงานลงตาราง ตามความสำคัญนะครับ ด้วยการใช้กฎ Pareto เข้ามานะครับ 20% ของงานตรงนั้นจะมีเนื้องานทองคำนะครับ ซึ่งเราก็จะโฟกัสไปที่งาน A ที่เป็นเนื้องาน A++ นะครับ เป็นตัว A สำคัญนะฮะ อันนี้ก็คือ 4 อันแรกครับที่เราได้พูดไปในอาทิตย์ก่อนนะฮะ ใครไม่ได้ฟังนะฮะ แนะนำว่าให้กลับไปฟังก่อน อย่าเพิ่งฟังคลิปนี้ เดี๋ยวไปต่อไม่ถูกนะครับผม สำหรับคนที่ฟังแล้วนะครับ นั่นแปลว่าคุณก็น่าจะผมหวังว่าคุณน่าจะได้เอากลับไปลองใช้จริงแล้วจริงไหมครับดังนั้น ใครก็แล้วแต่ที่ได้มีประสบการณ์ในการนั่งตั้งสติหายใจแบบที่เราฝึกกัน สร้างถังความคิดแล้วจัดกลุ่มนะครับ แล้วก็เลือกโปรงานที่สำคัญมาได้แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 20-30 นาทีแน่นอนนะฮะในการที่วางแผนตรงนี้ ทีนี้ครับ เมื่อคุณได้ list งาน A มาแล้วนะฮะในขั้นตอนที่ 5 ครับทุกท่าน มันคือการที่คุณต้องเอาไอ้งาน A ที่มันเป็นเนื้องานสำคัญแบบ A++ เนี่ย ใส่ ลงไปในตารางปฏิทินครับ โอเคไหมครับ โดยข้อนี้นะครับสำคัญมากเลยครับ ในการที่คุณใส่เข้าไปในตารางปฏิทินน่ะนั่นแปลว่าคุณต้องมี calendar ของตัวเองหรือปฏิทินของตัวเองครับ หลายๆคนครับไม่มี productivity เพราะว่าไม่เคยควบคุมตารางเวลาตัวเอง ปล่อยให้เวลาควบคุมชีวิตเรานะครับ วันนี้นะครับถ้าเราไม่บริหารเวลา เวลาจะบริหารชีวิตเราครับ ต้อง aware เป็นพิเศษนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ปฏิทินนะครับ อาจจะเป็นเวลาที่ดีนะที่ต้องใช้ และทุกวันนี้จริงๆ เทคโนโลยีมันก็สนับสนุนเกื้อกูลเราสุดๆแล้วนะครับ อย่างตัวโอมเองใช้ iPhone ใช่ไหมเราก็จะใช้ตัว Apple Calendar นะครับซึ่ง มันดีมากๆนะครับ แล้วอย่างใน Office โอมเราจะใช้ Mac กันทุกคน นั่นหมายความว่าเราสามารถซิงค์นะครับตารางกันเนี่ยได้เลย เราจะเห็นเลยว่าตารางงานแต่ละคนนะครับเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเลขาโอมจะเห็นตารางของโอมทั้งหมด เวลาลงงานอะไรจะ book coaching อะไรกับใครเนี่ย มันจะขึ้นมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทันทีทันใดเลยนะครับผมเวลามีงานแทรกอะไรปุ๊บเราก็จะเห็น แล้วการที่เรามีตารางแบบนี้คุณเชื่อไหมมันจะเหมือนการที่เรา ขับรถแล้วเรามีเกจที่เราเห็นว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับคันเร่งเราเหยียบเร็วเหยียบช้าไปแค่ไหนนะครับปราศจากการวัดค่าเวลาเนี่ยนะครับ คุณจะไม่สามารถบริหารมันได้อะคุณเคยได้ยินคำว่า if there is no measurement there's no management นะครับถ้าไม่มีการวัดค่า ก็จะไม่มีการบริหาร นะครับเช่นเดียวกันครับมันเป็นเรื่องนี้กับทุกเรื่องเลยนะถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะ กินข้าวเพื่อลดน้ำหนักหรือ เพื่อลดน้ำหนักถ้าคุณไม่วัดน้ำหนักคุณก็จะแทบไม่รู้เลยแหละว่า progress หรือว่าการเติบโตของคุณพัฒนาการของคุณมากน้อยขนาดไหนนะครับดังนั้นวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของ productivity หรือเวลาการวัดค่าด้วยตารางงานนะครับมันคือการเห็นได้ชัดเจนนั่นเองว่าเวลาของคุณมีมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วเชื่อผมครับถ้าคุณทำแบบนี้ได้แล้วคุณเอาเนื้องาน A++ ใส่ลงไปในตารางก่อนนะผมบอกเลยว่าวันนั้นจะเป็นวัน productive ของคุณ นะครับเลือกงาน A++ ใส่ไปก่อน ถ้าเสร็จแล้วให้ใส่งาน A ตามลงไป หมดทั้งก๊อก A แล้วค่อยใส่ B ตาม B ตามหมดแล้วค่อยใส่ C ค่อยใส่ D ครับค่อยใส่ E นะครับอมลืมสื่อสารไปครับว่างาน D เป็นงานที่สามารถแทรกแล้วแจกงานก่อนได้เลยก็ได้เพราะงาน D มันคือการ delegate เนาะนะครับงั้นคุณสามารถเอางาน D มาใส่ไว้ในช่อง A ก็ได้นะเพราะมันเป็นแค่การสื่อสารปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วสั่งแล้วกระจายงานนะครับถ้าคุณมีทีมมีลูกน้อง ก็กระจายไปให้ถูกจุดนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ งั้น A B C D E ครับ D กับ E จะเป็นตัวที่คุณสามารถทำได้เลยก่อน A ด้วยซ้ำ D คือ delegate ส่งออกและ E คือฆ่าทิ้งเลยก็คือไม่ได้ทำนั่นเองนะครับงั้น D กับ E จริงๆคุณไม่ได้ทำนะฮะมันเป็นการสื่อสารส่งต่อทีนี้ครับกลับมาที่ไอ้ข้อ5ที่ผมบอกว่าพอคุณมีตารางแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในตารางนี้คือต่อวัน ทำใจไว้เลยนะครับทำใจไว้เลยว่าให้เลือก4งานที่สำคัญที่สุด นะครับ3ถึง4งานที่สำคัญที่สุดและถ้าทำถึงถือว่า ดีแล้ว และถ้าหากว่ามีเวลาเหลือ ที่เหลือคือโบนัสครับ นี่เป็นวิธีคิดนะ โอเคไหมครับคุณเลือกงานหลักมาเลย3กับ4มาก่อน เพื่อมั่นใจว่าจะทำให้จบภายในวันนี้อาจจะเป็นช่วงเช้า2เย็นช่วงเย็น2ถ้าคุณทำเสร็จนะครับแล้วเหลือเวลาทำอื่นๆ สิ่งนั้นเราจะเรียกว่าเป็นโบนัสโอเคไหมครับดังนั้นการจัดการเวลาแบบนี้มันไม่ได้แบบว่าต้องอัด30อย่างเข้ามาในวันเดียวมันจะเครียดแล้วมันส่งผลว่าวันถัดๆไปกลายเป็น performance ไม่ได้ดีนะครับแล้วกลายเป็นเราไม่ได้เลือกเนื้องานที่สำคัญมาทำจริงกลายเป็นงานจุกจิกจุกจิกนะครับทำให้ไม่เกิด productivity ครับดังนั้นข้อ5นะครับข้อแรกนะครับคือการลงตารางเวลานะครับและอย่าลืมว่าการลงตารางเวลานี้กรุณานะครับเลือกมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วคุณก็จะได้เห็นว่าตารางของคุณเนี่ยอย่าให้มันแน่นเกินไปครับประมาณ3ถึง4งานต่อวันและที่เหลือคือโบนัสครับ อันที่ 6 กันเลยครับ เทคนิคที่ 6 ตามมากันติดๆครับ คือคุณควรพักสมองของคุณทุกๆ 2 ชั่วโมงครับ ในที่นี้นะครับ บางที่บางศาสตร์อาจจะบอกว่าพักทุกๆ 20 นาที แล้วก็เบรกมา 5 นาทีให้สมองแล่นนะครับ แล้วแต่สำหรับโอมครับ โอมมองว่าทุก 2 ชั่วโมง is a must คือจำเป็นจริงๆนะครับ เวลาโอมสอน training เองเนาะตัวโอมเป็นเทรนเนอร์เนาะครับโอมจะรู้เลยว่าเวลาเริ่มสอนคนให้ training ไปเรื่อยๆ เกิน 2 ชั่วโมงปุ๊บคนจะเริ่มล้าแล้ว ถ้าฝืนสอนต่อนะครับ เราจะเห็นเลยว่าประสิทธิภาพของคนที่ engage หรือมีส่วนร่วมในห้องเนี่ยค่อนข้างตกลงไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับดังนั้นตัวคุณเองเนาะสมองคุณทำงานนะครับ คุณอาจจะใส่สุดเลยกดมิดโฟกัสไปเลย 2 ชั่วโมง แล้วพอครบ 2 ชั่วโมงปุ๊บคุณอาจจะเบรกสัก 5 นาที 10 นาทีครับให้สมองคุณได้พักบ้าง การพักแบบนี้นะครับ มันเป็นการ recharge ตัวเองให้สมองคุณได้ผ่อนคลายนะครับเวลาคุณกลับมาทำต่อมันจะไม่เกิดอาการ fatigue หรือล้านะครับซึ่งถ้า fatigue สมองเราล้าไปแบบนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นลากตัวเองทำงานต่อ แล้วนั่นก็จะนำพามาสู่งานที่ไม่มี productivity creativity ก็หายไปนะครับ รวมถึงความสุขในตัวของคุณเนี่ยก็อาจจะหายตามไปด้วยเลยนะครับ ดังนั้นอย่าประมาทเลยทีเดียวนะฮะ ก็กรุณาครับใช้ 2 ชั่วโมงพัก 2 ชั่วโมงพักนะครับงั้นช่วงเช้าคุณอาจจะ run งานปุ๊บ 2 ชั่วโมงมีพักเบรก run ต่ออีกนิดนึงพักเบรกกลางวันนะครับเข้าหลังจากเบรกกลางวันเสร็จปุ๊บซัดต่อเลยเต็มอีก 2 ชั่วโมงแล้วก็มีพักเบรกหน่อยครับเพื่อที่จะได้ซัดต่อในช่วงบ่ายและช่วงเย็นนะฮะก็พยายามจัดเบรกให้กับตัวเองนะครับผมนั่นคือเทคนิคข้อที่ 6 นั่นคือการเบรกโอเคไหมครับเบรก และข้อที่ 7 ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่มันเป็นเรื่องที่คุณต้องฝึกทำจริงๆ ต่อให้คุณจะเป็นลูกน้องหรือเป็นหัวหน้างาน คุณจะต้องกล้าทำสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้คือการ ตื่นเต้นละสินะครับ อยากรู้ละสินะครับ ข้อที่ 7 ครับ มันคือการปฏิเสธครับ หรือการ say no enough นะครับ คุณไม่สามารถทำทุกงานแทรกที่ผุดเข้ามาหาคุณได้ครับ คุณต้องเริ่มกล้าสื่อสารครับว่าถ้าจะให้เขา รับงานนี้ถ้าคุณจะรับงานนี้มา ถ้าคุณจะแทรกงานอ่ะ ผมขอส่งให้เย็นนี้นะ หรือผมขอส่งพรุ่งนี้เช้านะก็บอกไม่ได้ไม่ได้มันด่วนจริงๆเราอาจจะต้องเช็คครับว่าแล้วเร็วสุด หรือช้าสุดที่คุณสามารถได้รับงานนี้คือเมื่อไหร่เขาอาจจะบอกว่าอีก 3 ชั่วโมงข้างหน้า คุณอย่างน้อยก็สามารถบริหารเวลาตัวเองได้นะครับ แต่ปราศจากการ คิดก่อนรับงานเข้ามา คุณไม่ปฏิเสธ หรือคุณไม่สื่อสารเลยว่าคุณแทรกตอนนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวรออีก 2 ชั่วโมงนะเราถึงทำให้เนี่ย ถ้าคุณไม่สื่อสารแบบนี้นะครับ ปัญหาที่จะตามมาคือ คุณก็จะไม่ได้ทำงานคุณ คุณก็จะต้องวิ่งไปแก้งานคนอื่นก่อน งานแทรกก่อนนะครับ และปัญหาที่ตามมาคือแล้วงานของคุณก็จะไม่เสร็จสักทีดังนั้น mindset ตรงนี้ครับมันไม่ใช่การปฏิเสธไปเลยว่าฉันจะไม่รับงานแทรกนะครับในการทำงานจริงมันปฏิเสธไม่ได้แต่มันคือการสื่อสารให้ชัดเจนว่าเราปฏิเสธที่จะทำตอนนี้แล้วส่งให้ตอนนี้ เพราะเรากำลังทำงานอื่นอยู่แต่เดี๋ยวเราส่งให้นะอีกครึ่งชั่วโมงอีกชั่วโมงนึงตอนเย็นหรือในวันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้านะครับดังนั้นฝึกพูดประโยคนี้ให้ติดปากครับว่า งานนี้ทำให้ได้นะ และ ส่งช้าสุดได้เมื่อไหร่ นะครับ ประโยคนี้ครับค่อนข้างชัดเจนเลยว่าส่งช้าสุดได้เมื่อไหร่เพื่อที่เราเองก็จะได้รู้ว่าคนตรงหน้าเนี่ยเขาก็ต้องตอบตัวเลขที่เขาโอเคกับคำตอบนั้นและถ้าบังเอิญมันบอกว่าต้องทำตอนนี้จริงๆโอเคครับมันคืองานคุณก็ต้องปรับตัว และดอกจันไว้เลยว่าคุณต้องเห็น ว่างานแทรกเหล่านี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากี่อาทิตย์กี่เดือนหรือกี่ปีแล้ว หลังจากนั้นครับคุณต้องไปสื่อสารกับไอ้คนที่ทำงานแทรกให้กับคุณเนี่ยไอ้คนสร้างงานให้กับคุณนะครับว่ากรุณาทำทุกอย่างให้เป็นระบบให้มันมี flow นะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมี flow ในการทำงานจริงๆปัญหางานแทรกงานจะถูกลดลงไปเยอะมากครับ หรือมากไปกว่านั้นครับคุณสามารถจัดเวลาได้เลยด้วยซ้ำว่า ช่วงเช้าไม่ให้แทรกครับถ้าใครอยากแทรกมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากแทรกอยาก request งานอะไรก็แล้วแต่พุ่งมาได้เลย นอกเหนือเวลาปิดโอกาสแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นจำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือ CEO นะครับหรือคนที่มีลูกน้องที่อยู่ภายใต้การดูแลหลายๆสายนะครับ ตัวคุณพ่อผมเองคุณพ่อของผมเองเนาะนะครับอดีตท่านเป็น เรียกว่าเป็น HR Director ของบริษัทเอกชนหนึ่งที่นะครับคุณพ่อผมจะสอนผมหนึ่งอย่างว่า หัวหน้างานเนี่ยนะครับหนึ่งคนเนี่ยควรมี direct report หรือว่าคนที่ ดีลงานโดยตรงเนี่ยไม่เกิน 8 คน maximum เกิน 8 เนี่ยหลวมแล้วนะครับจะเริ่มแบบไม่ work แล้วดังนั้นนะครับก็ manage flow ตัวเองดีๆนะครับผมนั่นคือข้อที่ 7 นะครับปฏิเสธได้นะครับถ้าจะรับปากทำก็กรุณาเลื่อนแล้วก็จัดเวลาตามตารางที่คุณได้ล็อกไว้แล้วนะฮะและนั่นคือข้อที่ 7 ครับเรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นคือข้อที่ 8 ครับ นั่นคือ เวลาคุณวางตารางของคุณเสร็จแล้วใช่ไหม คุณ จะเห็นภาพใหญ่ครับ คุณจะสามารถ forecast หรือคาดเดาอนาคตได้แล้วยิ่งคุณคาดเดาได้เยอะชีวิตของคุณนะครับก็จะยิ่งสงบสุข นะครับเวลาคุณมีความคิดอะไรเลอะเทอะขึ้นมาคุณก็กลับเข้าไปที่ step ที่2นะครับคือการสร้างถังความคิดแล้วก็โยกความคิดตรงนั้นเนี่ยมาบริหารนะครับมาจัดการมันจัดลำดับแล้วก็ใส่ตาม time slot ของคุณทีนี้ครับผมก็จะบอกว่าข้อที่ 8 คือการที่คุณต้องฝึกวางแบบนี้ทุกอาทิตย์นั่นหมายความว่าอาทิตย์หนึ่งคุณควรจัดเวลา ทำแบบนี้1ครั้งต่ออาทิตย์นะครับกระบวนการตรงนี้ตัวโอมเองเรียกว่า life conductor นะครับคือเราเหมือนเป็นผู้กำกับในวงดนตรีนึกออกไหมเหมือน conductor อะนะครับแต่ life conductor ตรงนี้คือเรากำลังควบคุมชีวิตตัวเองอะอย่าง มีทิศทางที่ชัดเจนเรากำลังควบคุมได้ว่าตรงไหนช้าตรงไหนเร็วนะครับและนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนัก productive เหล่าหลาย ห้ามพลาดสิ่งนี้ครับฟังให้ดีนะครับ นั่นคือการที่คุณเช็คตารางตัวเองดีๆในทุกอาทิตย์แล้วคุณกลับมารีวิวว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณทำอะไรไปบ้าง คุณทำได้ดีไม่ดีอย่างไรคุณเห็นไหมว่าคุณลงตารางแล้วคุณทำได้ครบไหมหรือคุณแอบกระโดดตารางของคุณ คุณเห็นไหมว่ามีงานแทรกมามากน้อยขนาดไหนคุณเห็นไหมว่าใครเป็นคนแทรกคุณ คุณสามารถรับมือจัดการในอนาคตให้มันดีอย่างไรได้บ้างและสุดท้ายนะครับในข้อที่8นี้ห้าม พลาดเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและใน8ข้อครับ ชีวิตไม่ได้มีแต่งานนะครับทุกท่านอย่ามัวแต่สร้าง productivity ในงาน แล้วลืมสร้าง productivity ใน ชีวิตครับเพราะชีวิตของคุณไม่ได้มีแค่งาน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 และงานงานครับแต่คุณยังมีคนใกล้ตัวคุณอาจจะมีคนรักคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณอาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพของตัวคุณนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนา ความคิดของตัวเองด้วยการอ่านหนังสือนะครับฟังคลิปใหม่ๆนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการอยู่กับสังคมของคุณออกไปเจอเพื่อนๆบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นการปฏิบัติทางศาสนาของคุณเพื่อขัดเกลาจิตใจตัวเองให้ยกระดับในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณนะครับหรืออาจจะจัดเวลาทำอะไรดีๆให้กับสังคมทำ community service ไปช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับก็อยู่ในแผนงานที่คุณสามารถสร้างให้มันเกิด productivity ได้เช่นกันและที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกอย่าลืมเวลาพักผ่อนเวลาเที่ยวของคุณด้วยนะ สิ่งเหล่านี้ที่นอกเหนือจากงานทั้งหมดที่ผมพูดมาคุณควรลงไปในตารางด้วยครับและถ้าคุณลงไปในตารางจริงๆนะ เชื่อผมนะครับแบ่งกลุ่มไว้เลยว่างานสีนี้พักผ่อนสีนี้คนรักสีนี้ครอบครัวสีนี้แล้วเวลาคุณกางออกมาทั้ง calendar ของคุณน่ะ คุณจะเห็น ภาพที่สวยงามครับว่าคุณจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรและถ้ามันรู้สึกว่าไม่ balance ก็แค่ปรับงานให้น้อยลงเพิ่มเวลาสุขภาพให้มากขึ้นถ้ารู้สึกมันไม่ balance อีกปรับงานให้น้อยลงอีกเพิ่มเวลาของคนรักมากขึ้นหรือคุณลดเวลาเล่นเกมของตัวเองไปเพิ่มเวลาออกกำลังกายไหมลดเวลา Netflix ไปเพิ่มเวลาสังสรรค์กับเพื่อนดีไหมนะครับหรือบางคนต้องลดเวลาสังสรรค์กับเพื่อนเพิ่มเวลาครอบครัวดีไหมนะครับงั้นการจัดตารางแบบนี้รีวิวมันทบทวนมันนะครับจะสร้างประสิทธิภาพสูงสุดกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันทุกๆวินาทีของคุณจริงๆครับ และ8ข้อนี้นะครับที่โอมบอกให้ทุกคนฟังอยู่คือสิ่งที่โอมทำจริงใช้เองนะครับและบอกได้เลยว่ามีประสิทธิภาพสูงมากครับเรียกว่าลองไปฝึกใช้กันดูนะครับไอ้8ข้อนี้สุดท้ายมันอยู่ที่คุณใช้อย่างจริงจังอย่างเข้มข้นนะครับแล้วผมบอกเลยว่า คุณ จะ ได้พบ ชีวิตที่แบบว่า ยังว่างอยู่ หัวไม่ได้รก หัวไม่ได้กังวล ทุกอย่างคุณรู้สึกว่ามัน in control และที่เหลือก็คือคุณเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ได้ตามที่คุณต้องการเลยครับ งั้นลองดูนะครับ กลับไปบริหารเวลา แล้วก็สร้าง productivity ให้กับตัวเองนะฮะ และลองดูครับ ไว้มีโอกาสมา feedback กับผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้โอม ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ